นั่นมันยังอิ่มนี่เจ้าค่ะคุณ
มันยังกล้าแบกหน้ามาหานางจวนอีกเหรอ แต่ก็ดีนางจวนเนี่ยไม่มีทางปล่อยมันไว้แน่
อีอิมมึงตายซะเถอะอีเพื่อนทรยศ
จวนข้าพาดีข้าพาดี
กูไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรจากมึงทั้งนั้น ความผิดที่มึงทำเอาไว้เนี่ย มันเกินจะให้อภัย ความผิดของมึงเนี่ย คือมึงต้องตาย
จวนไป
มึงต้องตายมานี่
จวน
มานี่
จวน
กูไม่ฟัง มึงตายซะเถอะอีอิม
ผิดอย่างที่ข้าว่าหรือเปล่าล่ะยายทอง
นางอิ่มมันไม่รอดแน่เจ้าค่ะคราวเนี้ย
จวนข้าพาดีมาข้าก่อนจวนไปข้าเลยละจวน
อย่าปล่อยนะนางจวน แกต้องเอามันให้ตายไปเลย
จวนไปข้าเลยละจวน
อิมนี่จวนมานี่จวนเอ้ยเอ้ย
ต่อให้มึงกาตีนกู ยังไงมึงก็ต้องตาย มึงต้องตายอยู่แล้ว
จวนหยุดจวนหยุดจวน
อย่ามายุ่ง
พี่ต้องยุ่ง เพราะพี่ไม่อยากเห็นจวนฆ่าใครตาย โดยเฉพาะคนคนนี้คือเพื่อนจวน และอิ่มมันกำลังท้อง
ท้องเนี่ยสิดี มันจะได้ตายตายไปพร้อมกับโลกมันไง
นี่จวน พี่ไม่นึกเลยนะ ว่าจวนจะเป็นคนใจร้ายใจดำขนาดนี้
ถ้าฉันใจร้ายใจดำ แล้วสิ่งที่มันทำกับฉันล่ะ มันคืออะไร
ความหวังดีไง จวนฟังบ้างสิ จวนจะได้รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับคุณระยา
จวน คุณระยะไม่ใช่คนดีนะจวน
งั้นมึงคงดีมากสินะ มึงถึงได้แย่งผัวเพื่อนได้ มึงจะให้กูไม่เชื่อคุณระยะ แต่จะให้กูเชื่อมึงงั้นเหรอ พี่เองก็เหมือนกัน เชื่อมัน เห็นใจมันทุกอย่าง ทั้งๆที่มันเป็นคนทำร้ายฉัน พี่คงรักมันมากสินะ
ไม่ เพราะพี่ไม่อยากเห็นจวนเป็นคนเลว โง่เขลาขาดสติ ยอมให้คนอื่นจูงจมูก
มันไม่มีใครจูงจมูกกูได้ทั้งนั้นนั่นแหละ คนที่ทำชั่ว คนที่ทำให้ชีวิตกูหายนะเนี่ย มันคืออีนี่ มันคืออีเอ็ม
นี่จวนหยุดหยุด
จวน จวนฟังข้าก่อน ข้าไม่เคยทำอะไรเอง เองกำลังเข้าใจผิดนะ
คนตอแหล มันก็พูดอย่างมึงทุกคนนั่นแหละ อีเห็นแก่ตัว อีชั่ว ถ้ามึงดีจริงเนี่ย มึงไม่แย่งผัวกูไปได้แบบนี้ แต่มึงอย่าคิดนะ มึงอย่าคิดนะอีอิ่ม ว่ามึงจะสุขสมหวัง กูนี่แหละ จะเป็นคนทำลายชีวิตมึงทุกอย่าง กูจะมีลูกกับคุณหลวง กูจะเป็นเมียคุณหลวง แล้วกูอยากจะรู้นะ ว่าระหว่างกูกับมึง ใครมันจะได้ดีกว่ากัน ส่วนพี่บุญ นับตั้งแต่วันนี้ ฉันกับพี่ เราขาดกัน
เดี๋ยว จวน จวนได้โปรดฟังข้าก่อน
อิ่มไม่ต้องตามไป
จวน
เดี๋ยวเองก็ได้ตายจริงๆหรอก
ฉันไม่กลัวหรอกพี่บุญ ฉันยอมตาย นี่ว่าจวนมันเข้าใจฉันผิด จวนมันจะเกลียดฉันนะพี่บุญ
คืนเองตามไปก็ตายเปล่า ตอนนี้จวนไม่ฟังอะไรแล้ว จิตใจจวนมีแต่ความโกรธแค้นพยาบาท แต่เองนะสิ เองต้องดูแลตัวเอง อย่าลืมนะ ว่าเองยังมีลูกในท้องอยู่
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ